สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้ตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะครับสิ้นเดือนมีนาคมนะครับก็ เมืองไทยเราแล้วก็ประเทศพม่าประสบ ภัยอย่างรุนแรงนะครับ เอ่อ แผ่นดินไหวที่ประเทศพม่าส่งผลกันโอ้ มหาศาลนะครับแอดมินคิดว่ามหาศาลโดยเฉพาะประเทศพม่านะครับ เมืองไทยเราก็เจอตึกถล่มแล้วก็ตึกร้าวคอนโดร้าวกันเยอะแยะไปหมดเลยครับก็ขอส่งกำลังใจให้กับทีมกู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่นะครับผู้ประสบภัยต่างๆขอแสดง ความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้ทีมกู้ภัยนะครับเพื่อช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย โอ้เมืองไทยเรา ไม่นึกจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ครับ ก็คือเมื่อตอน ปีที่แล้วหนึ่งตุลาคมก็ รถนักเรียนนะครับที่มาประสบอุบัติเหตุ ที่ไฟไหม้ที่แถวๆ ตรงวิภาวดีรังสิตนะครับแอดมินผ่านทุกวันเลยตรงนั้นก็มองทุกวันเลยเสาต้นนั้นล็อกนั้นอืม แล้วก็ตึกสตงถล่มซึ่งต้นเสานิดเดียว ก็ แอดมินไม่มีความเห็นใดๆทั้งสิ้นเลยครับมีแต่สงสารผู้ประสบภัยนะครับ มองดูเสาต้นสี่ต้นนะโอ้โห ทำไมมันเล็กอย่างเลยอ่ะอืม เล็กมากเลยแล้วก็เจอเขย่าปึ้งถล่มลวดเลย ก็ขอส่งกำลังใจให้กับทีมกู้ภัยนะครับขอส่งกำลังใจให้กับทีมกู้ภัยที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอยู่นะครับ สู้ๆนะครับผมอ่ะฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือไทยลีกสองนะครับเดินทางมาถึงนัดที่สามสิบ ยี่สิบเก้า สามสิบเรียบร้อยแล้วครับเป็นนัดสุดสัปดาห์โอ้โหก็ถือว่ามันหยดติ๋งๆเลยครับ ฉลามชลมาแล้วครับฉลามชลขึ้นมาอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับ ออยู่ในตำแหน่งที่ เลื่อนชั้นไปไทยลีกหนึ่ง โดยอัตโนมัตินะครับฉลามชลแล้วก็แพร่ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหมาแล้วฉลามชลอืม ก็ขาดเธอมันขาดใจเช่นเดิมนะครับฉลามชลต้องขึ้นมาครับในไทยลีกหนึ่งมันขาดรสชาติไปเยอะเลยครับมา มาสรุปนัดสุดสัปดาห์นะครับคู่แรกนะครับจันทบุรีนะครับเสมอแพร่ยูไนเต็ดไปสองประตูต่อศูนย์ สองประตูต่อสองโอเคนะครับอืมแอดมินอาจจะพูดผิดนะครับเพราะว่า มันลิ้นรัวๆอยู่ช่วงนี้ ก็ ก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับแพร่ยูไนเต็ดถึงแม้ว่าจะแข่งมากกว่าอยุธยาอยู่หนึ่งนัดอยุธยาก็พลาดท่าปราชัยให้กับพลังการ เอฟ ซี ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับอาทิตย์นี้นะครับ คู่ที่สองครับสุพรรณบุรี เอฟ ซี พบกับลำปาง เอฟ ซี นะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบมี แหมไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ ค่อยน่าติดตามเท่าไหร่นะครับที่ไปฟันศอกกันในสนามนะครับแล้วก็ใบแดงกันทั้งสองประตูต่อสอง บอลต่างประเทศไม่เห็นเขามีเลย <laughs> ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าค่าตัวทางนู้นกับค่าตัวทางนี้มันคนละเรื่องกันหรือเปล่านะครับหรือเราว่าหรือว่าเราอารมณ์ร้อนกัน เป็นอย่างเงี้ยอยู่แล้วไม่แน่ใจนะครับก็ เป็นภาพที่ไม่ ว่ากันตามตรงครับเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แล้วที่ไปฟันศอกกันกลางสนามนะครับโอ้ คู่ที่สามนะครับนครศรียูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านแพ้กับชัยนาทฮอร์นบิลไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับอืมชัยนาทฮอร์นบิลก็ หายใจคล่องขึ้นมาน้อยนึงนะครับอ่าเก็บสามแต้มไปได้นะครับแอดมินเดาว่านครศรีจะเก็บชัยชนะได้เสียด้วยซ้ำไปอ่าเป็นกลายเป็นว่าผู้มาเยือนนะครับนกใหญ่นะครับเอาชนะไปได้นะครับ ชนะ เจ้าบ้านไปได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งเก็บสามแต้มเต็มนะครับ โปลิเทโรนะครับเสมอกับมหาสารคาม เอส บี ที เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโปลิเทโรเนี่ยก็ทำผลงานดีได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดเหนือเหนือพัทยาเหนืออีสานพัทยาแล้วก็เชียงใหม่เสียด้วยซ้ำไปโอ้โหอยู่ลำดับที่สิบเอ็ดเลยจากจะตกชั้นแหล่ไม่ตกชั้นแหล่นะครับ โอ้สุดยอดนะครับเออถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านเอาชนะบ้านเกิดแอดมินนี่แหละครับศรีสะเกษยูไนเต็ดลำดวนเพิงเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้เกษตรศาสตร์เนี่ย วิ่งขึ้นมาอยู่ในโซนเรียกว่าอะไรเพย์ออฟได้เลยนะครับ สามถึงหก นะครับเพย์ออฟกัน สมุทรปราการกับเชียงใหม่ยกเลิกนะครับคู่นี้ยกเลิกต่อไปตราด เอฟ ซี นะครับแหมเปิดบ้านแพ้กับฉลามชลนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ท้ายหนึ่งประตูต่อสองขออภัยพูดผิดอีกแล้ว ทำให้ชลบุรีเนี่ยครับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงเลยนะครับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงด้วย คะแนนห้าสิบสี่แต้มเนี่ยนำนำแพ้ยูไนเต็ดกับอยุธยาอยู่หนึ่งแต้มนะครับอืมผลต่างประตูได้เสียเท่ากันเลยเป๊ะเลยยี่สิบสอง ยี่สิบสองประตูนะครับอ่าก็อยู่ใน ตำแหน่งที่ว่าเลื่อนชั้นอัตโนมัตินะครับแล้วอีสานพัทยานะครับอ่าเปิดบ้านเอาชนะบางกอก เอฟ ซี เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ มันทำให้อีสานพัทยาเนี่ยเออขึ้นมาหายใจคล่องขึ้นนะครับส่วนบางกอก เอฟ ซี ก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปครับเพื่อเข้ารอบรอบ ขอไปครับ เพย์ออฟ ต่อไปนะครับอยู่ณขณะนี้บางกอก เอฟ ซี อยู่ลำดับที่แปดนะครับแหมหล่นลงมาเยอะเลย คู่สุดท้ายนะครับพลังการ เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านเอาชนะอยุธยานะครับ สามประตูต่อศูนย์ทำให้อยุธยานี่หล่นลงมาเลยครับแหมอยู่อันดับที่สองหล่นลงมาที่สามมาอยู่ในโซนเพย์ออฟแล้ว ทีเนี้ย ก็ทำให้พลังการ เอฟ ซี นะครับรักษาเพย์ออฟโซนเพย์ออฟไปได้เผลอๆจะขึ้นไปลำดับที่ที่สามที่สองเสียด้วยซ้ำไปโปรดติดตามนะครับ เรามาดูตารางคะแนนล่าสุดเลยนะครับชลบุรีนะครับแข่งยี่สิบแปดชนะสิบหกเสมอหกแพ้หกมีห้าสิบสี่แต้มสถิติห้านัดเนี่ยชนะรวดเลยครับอืมมีห้าสิบสี่แต้มเป็นตัวเต็งที่จะขึ้นไทยลีกหนึ่งนะขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาแอดมินรอฉลามชลนี่แหละ อันดับที่สองแพร่ยูไนเต็ดนะครับมีห้าสิบสามคะแนนนะครับแข่งยี่สิบเก้าชนะสิบหกเสมอห้าแพ้แปดนะครับ แต้มเท่ากับอยุธยานะครับอันดับที่สามโอ้ชิงกันมันเลยนะครับแข่งยี่สิบแปดชนะสิบห้าเสมอแปดแพ้ห้ามีอยู่ห้าสิบสามแต้มนะครับ ก็แข่งน้อยกว่าแพร่ยูไนเต็ดนะครับก็ยังเหลือการแข่งขันอีกหกนัดนะครับหกนัด ห้านัดสิ ขออภัยนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ หกนัดนะครับอืมอันดับที่สี่คือพลังการยูไนเต็ดนะครับแข่งเท่ากับอยุธยานะครับมีสี่สิบเก้าแต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดสิบ ชนะสิบสามเสมอสิบแพ้หกนะครับมหาสารคาม เอส บี ที นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยขึ้นไปถึงอันดับที่สามนะครับที่สองที่สามนะครับหล่นมาอยู่ที่ห้ายังอยู่ในโซนเพย์ออฟนะครับแข่งยี่สิบเก้าชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้สิบนะครับสี่สิบสามแต้ม เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ของอ่าท่านประธานโตโน่นะครับรักษาการนะครับสี่สิบสองแต้มนะครับแข่งยี่สิบเจ็ดแต้มน้อยกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะครับ ก็ถือว่าคนละรอบเลยครับยังไปต่อได้นะครับชนะสิบเอ็ดเสมอเก้าแพ้เจ็ด สี่สิบสองแต้มอยู่ในโซนเพย์ออฟนะขอให้ได้ขึ้นไทยลีกเถอะ สุดยอดแล้วครับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะครับ ตามมาด้วยอันดับที่เจ็ดนะครับลำปาง เอฟ ซี นะครับมีสี่สิบเอ็ดแต้มนะครับยังยังพอมีสิทธิ์ขึ้น ได้นะครับรวมทั้งบางกอก เอฟ ซี นะครับสี่สิบเอ็ดแต้มเนี่ยอ่าสี่สิบเอ็ดแต้มเนี่ยลุ้นขึ้นเพย์ออฟนะครับเอาสามลำดับที่สามถึงลำดับที่หกนะครับเข้าไปเพย์ออฟกันนะครับ ส่วนลำดับที่หนึ่งถึงที่สองเนี่ยขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับขึ้นไทยลีกอัตโนมัติสามถึงที่หกเอาหนึ่งทีมนะครับ ตามที่หนึ่งที่สองขึ้นไปนะครับ อันดับที่เก้าคือศรีสะเกษยูไนเต็ดนะยังพอมีลุ้นนะครับยังมีลุ้นอยู่ห่างจากโซน เพย์ออฟอยู่ สี่ สี่แต้มนะครับสี่แต้มมีสามสิบแปดแต้มณขณะนี้นะครับ ชนะเก้าเสมอสิบเอ็ดแพ้เก้านะครับสามสิบแปดแต้มนะครับเอาใจช่วยโค้ชพิภพอ่อนโมและนักเตะทุกท่านนะครับ อันดับที่สิบคือนครศรียูไนเต็ดนะครับมีสามสิบเจ็ดแต้มนะครับ เนี่ยโปลิศเทโรได้หายใจคล่องขึ้นนะครับ มีมีสามสิบสามแต้มจากการแข่งขันทั้งหมดยี่สิบแปดนัดนะครับชนะเก้าเสมอหกโอ้ แพ้สิบสาม ชนะเก้านี่ไม่ธรรมดาแล้วครับไม่ธรรมดาจากชนะแค่หนึ่งนะครับในตอน ปิดเลกแรกนะครับชนะแค่หนึ่งแค่สองครั้งอะไรประมาณนี้ ก็เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับสามสิบสามแต้มนะครับ พัทยาอีสานพัทยายูไนเต็ดนะครับสามสิบสองแต้มอยู่ลำดับที่สิบสามตามด้วยจันทบุรี เอฟ ซี นะครับมีสามสิบเอ็ดแต้มนะครับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับเนี่ยหนีตกชั้นว่างั้นเหรอต้องใช้คำว่าหนีตกชั้นนะครับ แข่งยี่สิบแปดชนะหกเสมอสิบแพ้สิบสองมียี่สิบแปดแต้มแหมต้องเสริมหน่อยนะครับต้องเสริมทัพนักเตะหน่อยนะครับในฤดูกาลหน้านะครับ เพราะว่าทีมใหญ่นะครับแล้วก็มีสนามที่ใหญ่นะแอดมินไป survey มาเรียบร้อยแล้ว สองสาม ครั้งเสียด้วยซ้ำไปที่ชัยนาทฮอร์นบิลเนี่ย เอาใจช่วยนะครับตราด เอฟ ซี นะครับจะตกชั้นไปไทยลีกสามอีกหรือไม่ตกชั้นมาจากไทยลีกหนึ่งนะครับในฤดูกาลที่แล้วแล้วจะมาตกชั้นไปอีกหรือเปล่าก็ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับมียี่สิบหกแต้มนะครับตราด เอฟ ซี ตามหลัง ชัยนาทฮอร์นบิล อยู่สองแต้มนะครับแหม ก็ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นแฟนตราด เอฟ ซี นะครับสุพรรณ สุพรรณบุรี เอฟ ซี มี ยี่สิบสอง แต้มนะครับห่างจากตราด เอฟ ซี อยู่ สี่ แต้มห่างจากชัยนาทฮอนบิลอยู่ หก แต้มแหมทางทฤษฎียังได้อยู่ครับแต่ทางปฏิบัติเนี่ยจะได้หรือไม่โปรดติดตามนะครับทั้งหมดเนี่ย จะไปจบอยู่ที่ สามสิบสี่ นะเรามาลุ้นกันนะครับว่า ใครจะไปต่อหรือใครจะตกชั้นนะครับ ไล่ตั้งแต่ชัยนาทฮอนบิลตราด เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี เนี่ย ถือว่าอยู่ในโซนตกชั้นจริงๆเลยครับส่วนสมุทรปราการเนี่ย แอดมินไม่แน่ใจนะครับเขาจะเอาลำดับที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ตกชั้นหรือไม่หรือ สิบหกถึงสิบแปด แล้วก็ไป cancel สมุทรปราการหรือไม่ และไม่แน่ใจว่าจะจะยังไงเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับณขณะนี้ข่าวเขาบอกว่าชัยนาทฮอนบิลตราด เอฟ ซี แล้วสุพรรณบุรีครับมีแนวโน้มที่ว่าจะไปไทยลีกสามว่าอย่างนั้นนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอดูประกาศอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งว่าจะเอาสิบห้าลงไปด้วยหรือไม่นะครับหรือจะเอาสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเช่นเดิมนะครับเพราะว่าสิบแปดเนี่ยเราก็ทราบกันนะยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ ดังนั้น จะมี จะมีนัดเอ่อนัดตกค้างนะครับการแข่งขันของนัดเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนัดบิสวิกกลางสัปดาห์นะครับวันพรุ่งนี้เลยไม่ใช่วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้วันพุธนะครับวันพุธ อ๋อวันพรุ่งนี้มีหนึ่งหนึ่งนัดนะครับ มีศรีสะเกษยูไนเต็ดไปเยือนจันทบุรีนะครับอ่าโปรดติดตามนะครับโปรดติดตามเดี๋ยวแอดมินนำข่าวมาอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับนานแล้วแหละสวัสดีครับ